จาก Minecraft นะครับผมไปสามารถไป ดู กดที่ลิงก์ใต้คลิป Minecraft เวอร์ชัน 1.17 กดใต้คลิปนี้นะครับ และระหว่างรอระหว่างดูคลิป เรามาดูคลิปของผมกัน ที่ผมตัดนะครับ แต่ถ้าเป็นคลิปอื่นที่ยังไม่ทันได้ตัดนี่ ก็ไม่ต้องดูนะครับ ดูกัน ดูไลค์ใจดีโคตรน้อยอะ ว้า ใครชอบนะครับสามารถมากดใจได้นะครับส่วนคลิปนี้ผมตั้งใจตัดมากครับ แต่ว่าคลิปมันยาวเกินไป มันก็เลยไม่มีเสียง นี่ก็มี
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เจ้ามาต่อสู้กับ
อาจจะตัดไม่เก่งมากนะคะผมกำลังฝึกตัดอยู่ในขณะนี้ก็ใครอยากได้ไหมครับเวอร์ชัน 1.17 คลิกเลยใต้คลิปนี้แล้วใครอยากมากดติดตามใน TikTok ผม ชื่อ TikTok ผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถมากดใจกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอใน YouTube แล้ว บาย แบมเบอร์